สวัสดีครับ จากร้าน Varith Audio and Access นะครับ คันที่เห็นเป็น W สองศูนย์เจ็ด ปี สองพันสิบห้า สิบหก นะครับ เอ็น จี ที ห้าจุดศูนย์ นะครับ ครับ คันนี้ที่เข้ามารับบริการก็คืออ่าตัวระบบ unit ก็คือตัววิทยุมันนะครับ ใช้ไปแล้วมันก็จะ restart ตัวมันเองตลอดเวลานะครับ ก็ได้ทำการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาติดเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีดับก็แล้วแต่การบางคนก็ติดแล้วก็ดับติดแล้วก็ดับ อาจจะติดประมาณสักนาทีสองนาทีฟัง เอฟ เอ็ม ไปได้สักพักหนึ่งแล้วตัววิทยุก็ reboot เองขึ้นมาใหม่นะครับ อ่าก็เป็นโรคประจำตัวนะครับของตัว unit ทั้งอ่า สี่จุดห้า สี่จุดเจ็ด ห้าจุดศูนย์ นะครับ เมื่อถึงเวลามันก็มีอายุของมันนะครับ ถ้าเข้ามารับบริการเร็ว โอกาสรอดก็มีสูงนะครับ ถ้าทิ้งไว้นานก็คือจนวิทยุมันน็อกไปเลย อันนั้นก็จะเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้สามารถแก้ไขอะไรได้ แต่ถ้ายังติดระดับยังยังมีโอกาสแก้ไขได้นะครับ อย่างเช่นคันนี้ก็จบงานนะครับ เรียบร้อยก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับกับร้าน Varith Audio and Access นะครับ อยู่ถนนนวมินทร์เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สาม สี่ สาม สี่ สาม สาม สอง ขอบคุณมากครับผม